บ่ลึกเลย คันเฮาแล้วแม่นแบกบ่ขึ้น
แม่ขึ้นอะไรนะเอาเลย
แบกมาแต่ภูพุ่นบ่เนี่ย ถึงภูพุ่นบ่
บ่
ป้านี่บ่ จักตัวควายนี่
ซ่อมโต
เดี๋ยวสิย่างขัวไม้โอ้บ่ได้ย่างขัวไม้แบบนี้ดนเลยเนาะท่านผู้ชม แปดหลังคาเฮือนเนาะท่านผู้ชม ช่วงนี้อันประชาชนเพิ่นบ่ค่อยอยู่เฮือนปานใดเนาะเพราะว่า เป็นฤดูกาล เก็บเกี่ยวมันเนาะท่านผู้ชม ไว้หลังนี้ อันนี้เพิ่นเอาไม้มาเฮ็ดปักค่อยๆค่อยๆกันแล้วก็เป็นสวนผักอะนะซึมซับบรรยากาศ วิถีชีวิตแบบชนบท
เฮ็ดแท้เนาะเจ้ากะ
โต เพิ่นมาแต่เป้ฟืนเนาะท่านผู้ชม
อ๋อมันใหญ่หนึ่งเลยลองมึงบ่
พี่ลึก เฮ็ดได้จังเป้ได้อันนี้
ว้าเฮ็ดเป็นเป้ได้
อาจารย์ต้อยลอง
บ่
เคยละ
ลองก็บ่ขึ้นดอกเฮา
ได้เลยเคย
เจ้าเมื่อยบ่นี่
ที่เมื่อย
เฮาเมื่อย
การ
ได้ใช้รถได้เคาะตุ้งก็ เขาคุย
สิ แบกมือบ้านไหนน่ะ
เต้เมื่อเอา
บ้านน้องก็
พุ้น
เกาะนี่แหละ
โอ้ นี่เพิ่นกำลัง
อ๋อตัวพี่น้อง
แบกฟืนเนาะท่านผู้ชมโหดดี
กระโด
แบกบ่ขึ้นดอกเฮาน่ะ
บ่ขึ้นแท้ๆเลย
เฮาบ่เคยแบกเนาะ
อันนี้เป็นอาชีพเลยนะ
ฮะ
เป็นอาชีพเลยเพิ่นบ่
เป็นอาชีพเลยกับเจ้าเห็น
เฮ็ดได้จังว่าเป็น
เฮ็ดแต่ผู้หญิงเนาะ
แม่นผู้ชายเลยบ่ได้เฮ็ดดอกแม่น
อ๋อ
ผู้ชายเอามา
มีแต่ผู้หญิงเลยคนลายเฮ็ดอยู่นี่
ผู้ชายเลยเฮ็ดหยังซั่น
ผู้ชายแหละ
ผู้ชายแล้วมีแต่เฮ็ดนำเมีย
อยู่ลาๆบ่ผู้ชาย
คันว่าเลยเฮ็ดให้เฮ็ดหยังแม่นกับผู้ชายแต่ว่าเรื่องพืชนี่บ่เกี่ยวกันเลย
เออ
โอ้
ฟืนนี่เป็นเวียกของผู้หญิงเฉพาะเลยว่า
แม่น
เอาฟืนแล้วเรียกผู้หญิง
เออ
เฮ็ดให้เฮ็ดหยังจังเรียกผู้ชาย แบกฟืนเมื่อบ้านเนาะท่านผู้ชม
ใช่ร้านอะไร
ย่างนำหลังเพิ่นเลย บ้านหยังก็
บ้านก็
มันระเบ้อบ่
บ้านก็
วั
วังโก
งโกะ พี่น้องบ้านวังโกะเพิ่น แบกฟืนมาเนาะท่านผู้ชม มาแต่ป่าบ่ บ่ลึกเลย คันเฮาแล้วแม่นแบกบ่ขึ้น
แม่ขึ้นแท้ๆเลยเอาเลย
แต่ว่าเวียกผู้หญิงเนาะหาฟืน เวียกผู้ชายเลยเฮ็ดให้อันนี้ เปฟืนเป็นอาชีพเพิ่นเลยเนาะ
เป็นอาชีพของผู้หญิง
ไปเจ้า อะไรเลย
โอ้พี่น้องนะ
แบกมาแต่ภูพุ่นบ่เนี่ย ถึงภูพุ่นบ่
บ่
ป้านี่บ่
บ้าน
โอ้
เครื่องคู่
สุดยอดเลยเนาะ
ดูว่าก็เวียกนักเติบได้ผู้หญิงก็ได้
โอเคท่านผู้ชม ถือว่า หลังจากที่ออกจากตัวเมืองสะโอยมา ทางทิศตะวันออก แต่ว่าเรามาพบกับ พี่น้องบ้านวังโกะเนาะ บังเอิญระหว่างทางมาเนี่ยเห็นเพิ่นกำลังแบกฟืนอยู่เนาะ จังใดก็ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับ บ่าวต้อยและทีมงานวิถีชนบทเนาะเพราะว่าเดี๋ยวสิพา เข้าไปเยี่ยมชมเบิ่งอันบ้านเฮือนเพิ่นเนาะเมื่อกี้นี่เบิ่งเพิ่นแบกฟืนไปละ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอีกว่ายังสิมีอัน แปลกใหม่ที่เราบ่เคยเห็นอีกบ่เนาะอยู่ในหมู่บ้านเพิ่น จังไดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกำลังใจให้กับบ่าวต้อยและก็ทีมงานวิถี ชนบทเฮา เดี๋ยวเฮาสิ เลาะไปตามหมู่บ้านต่างๆอีกคือเก่าเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวสิเข้าบ้านวังเกาะดีก่อนเนาะท่านผู้ชมไปครับชมพร้อมกันเนาะแม่เพิ่นกำลังไล่ควายไปเลี้ยง เลี้ยงป้อยเลยบ่เอ้ย
ฮะ
ป้อยมันไปป่าเลยบ่
บ่มีแต่เลี้ยงแถวบ้านนี่แหละ
เฝ้าเอาเลย เปาะไปแล้วกันย่างน้ำหลังไปบ่
บ่มันจะปล่อยมันอันนี้แหละมันรอกินแนวนี้ยันเขายันไปทางรถเด้
โอ้ โอ้
ไล่มันขึ้น
ยามมันไปเข้าสวนเข้าหยังเขาบ่
โดย
จักตัวควายนี่
สองตัว
นี่ควายเอ้ยเพิ่น สองตัวนี่เนาะท่านผู้ชม
ไปป่ายี่ภูมันลงมา
โอ้
ปล่อยยี่ภูมันบ่อยู่มันลงมาเลี้ยงเอา
ควายขึ้นภูบ่ขึ้น บ่อยู่เนาะ เนี่ยเอ้ยเพิ่นไปเลี้ยง ควายเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ้านหยังเกาะเอ้ยนี่
ฮะ
บ้านหยังเกาะนี่
บ้านนี่บ่
บ้านวังเกาะบ่
เออ
บ้านวังเกาะ อันนี้ก็แม่นบ่คุ้มเนี่ย
บ้านเดียวเลย
บ้านเดียวกันมาแต่ไสเอ้ย
เอาไปลาวไปเอาไปตัด
โอ้ยเว้าความลาวบ่ได้
ไปยามแม่
โอ้
ไปหาแม่นี่ เอาผัวอยู่บ้านเซม
โอ้ เพิ่นมายามแม่เพิ่นบ่ โอ้ข้างนอกธรรมศาสตร์บ้านนี่เนาะท่านผู้ชม เนาะท่านผู้ชมถือว่าตอนนี้เราก็ได้ เดินทางมาฮอดบ้านวังเกาะแล้วเนาะหลังจากที่ ถ่ายทำพี่น้องเพิ่นแบกฟืนมาตอนนี้เราอยู่บ้านวังเกาะ นี่เป็นสภาพบ้านเฮือนเพิ่นแต่ว่าโซนนี้เนี่ยเป็นโซนคุ้มบ้านน้อยแต่ทางเทิงผมเป็นคุ้มบ้านใหญ่แต่ว่าเรามีความสนใจ ในโซนบ้านน้อยอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นยังเป็น ธรรมชาติยังแบบวิถีชีวิตดั้งเดิมเดี๋ยวเราสิย่างเข้าไปชม พร้อมๆกันเนาะท่านผู้ชม เนาะสภาพบ้านเฮือนเพิ่นอันนี้เป็นบ้านเฮือนชนเผ่า ต๊ะโอ๊ยเฮาเลยเนาะท่านผู้ชม ยังกินข้าวเที่ยงบ่
กินข้าวอ่ะ
กินข้าว
กิน
เอาเลยไหม
วันอาหาร
กำลังกินข้าวเนาะนี่เนาะ ร้านบ่นั่น
ล้าน แม่มันไปกวาดมัน
โอ้แม่เพิ่นไปก้นมัน อยู่ กินข้าวกับหลานอยู่เฮือน หลานบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซ้ำนี่
เข้าเลยมื้อนี้วันอาทิตย์
ป.ใดนั่น
จักคนหนึ่งจัก ลองสั่ง
ป.1อ๋อ <laughs> นี่ก็กินข้าวโอ้ยกินคนละบ้อนหมดเลยเนี่ย
บนตัง
<laughs> สบายดีพ่อเฒ่า
ไว้ดี
เฮ็ดหยังกินอ่ะน่ะ
หน่อไม้
กินไหม
เราลัง
โอ้สามคนก็กินสามเทื่อสามบ้อนเลย <laughs>
ต่างกิน ลูกไผ่อันกับข้าวแกง
โอ้เพิ่นน่ะบ่กินแกงบ่
กินบ่เข้าอยู่กินได้บ่
เอาเลยเอาเลยพ่อ ยังบ่ทันยาก
นำขนมหน่อย
เอาอีกบ่ขนมนี่นะเอาอีกบ่ขนมนี่
เอาอีกบอกขนม
เอาบ่ขนมนี่
บ่เลือดอกอันนี้ กินขนม
เอาไปเลยขนมอม
ขอบใจแล้วขอบใจแล้วไหมเลยขอบใจอ่ะขอบใจเหรอ
ผู้นั้นเด้
หลัง
พูดเอา
ใจ
นี่
ใจ
หน้ากากเลยบัง
ไป จักหลังคาก่อนอยู่นี่
ไอ้อ่ะมันจางกินละไอ้
ทางลุ่มนี่จักหลังคาก่อน
มันมุงเลยสั่ง
ว่าอันจักหลังคาเฮือนอยู่นี่
เอาลูกเอ้ยกินน้ำกันนะ
นี่อันแปด
เอาพ่อขอบใจขอบใจ
หลัง
โอ้แปดหลังแปดหลังเก้าหลัง เดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่งอันนี้ก่อนพ่อเอ้ยขอบใจขอบใจหลายๆบ่เคยมาจักเทื่อได้นี่เด้ <laughs>
โอ้นะ ชื่อพ่อคุณเจ้า
ขัวไม้ <laughs> เดี๋ยวเราสิย่างขัวไม้โอ้บ่ได้ย่างขัวไม้แบบนี้ดนเลยเนาะท่านผู้ชม โคตรคลาสสิกเลยเนาะ <laughs> เพิ่นไต่ย่างข้ามอันตมเนาะ ควาย อยู่ปนกันเลยเนาะกับคน <laughs> โซนทางนี้อยู่มีบ้านเฮือนอยู่ แปดหลังคาเฮือนเนาะท่านผู้ชม แต่เป็นเฮือนไม้แน่นหนาถาวรเบิดแล้วเนาะ โอ้ยมีทางไปอยู่บ่นะฮะ สบายดีพ่อ ด้วยโอ้ยมีทางไปอยู่บ่เนี่ย
โอ้ยไปนี่แหละตางกลาง
<laughs> อยากเปื้อนแน่เนาะ บ่เป็นหยังเดี๋ยวลุยไปแต่ย่าง เลาะเลียบไปตามอัน แคมเฮือนเพื่อนนี่แล้วเนาะท่านผู้ชม <laughs> เปื้อนเนาะพ่อ โอ้ ทีมงานเขาเนาะ ชนบทของแท้เลยแหละนี่เนาะท่านผู้ชม ถือว่าหาชมหาเบิ่งยากเติบอยู่ได้เนาะเพื่อจะได้มีโอกาสมา เยี่ยมยาม ถามข่าวพี่น้องเพิ่น เดี๋ยวเราสิย่างเลาะเข้าไปเบิ่ง ใจกลางหมู่บ้าน ช่วงนี้อันประชาชนเพิ่นบ่ค่อยอยู่เรือนปานใดเนาะเพราะว่า เป็นฤดูกาล เก็บเกี่ยวมันเนาะท่านผู้ชม เพิ่นกำลังไป ลกมัน มาขาย ทีมงานไปแจกขนมเด็กน้อยก่อนเนาะ
เฮ็ดหยังกินแล้วเฮ็ดหยังกินง่าย กินแล้วไหม กินแล้วบ่
สบายดี เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง บ่ได้ไปให้ไปชวนบ่
อ๋อ
บ่ได้ไป
เลี้ยงควายเลี้ยงควาย
เลี้ยงควาย ไปเลี้ยงอยู่ไสควายนี่แม่
ยังอยู่บ้านเนี่ย
เลี้ยงอยู่บ้านเนาะ เอาละกินขนม <laughs> ขนมให้หลานน้อยเนาะ ซ้ำนี้บ่ทันเข้าโรงเรียนบ่ซ้ำเนี่ย
อ่ะ
เข้าโรงเรียนแล้วบ่
บ่
ยังบ่ได้เข้า ยังน้อยเนาะ ยังน้อยอยู่บ่ทันได้เข้าโรงเรียนเนาะเพิ่นว่า ยังอยู่เรือนนำแม่เนาะ ไปให้ไปสวนนำแม่ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งกลางบ้านก่อนเนาะท่านผู้ชมขอบใจเด้อ บรรยากาศ กลางหมู่บ้านเนาะท่านผู้ชม บ้านนี้โซนนี้มี8หลังคาเรือนเท่านั้นเนาะ เห็นไหม เที่ยวดินชนบทลาวของพวกเราเนาะ ทีมงานเราก็บ่เคย เห็นบ่เคยมาจักเทื่อแต่ว่า เห็นว่าบ้านนี้มันธรรมชาติงามหลายก็เลย แวะเบิ่งแวะชมเนาะท่านผู้ชม เฮือนไม้โอ้แน่นหนาถาวรดี ใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวเอาขนมให้เพิ่นก่อนเนาะ มักแบบใดขนมเนี่ย
เปลี่ยนใจ
เอาแบบนี้เนาะ
ทาง
ไปเลย
ทางนี้ลุงเซมเหมือน
แม่นแล้วลงนี่แหละ
เอาล่ะ
ไปพุ่นแล้ว
ให้น้องกินเป็นแล้วบ่เนี่ยซ้ำนี่
ไปอัน รถอัน
กินเป็นบ่
นี้รถตกต้องยังไปได้
อ่ะบอกไอ้
ตกไปได้เนาะ
เอา
ขอบใจหน่อย
ของเขาไม่ได้ชวนมันเด้ของเขา
เอาดู ขอบใจเหรอเนี่ย
ขอบใจแต่ขอบใจอ่ะ
ขอบใจ เอ้
สบายดีขอบใจ
เอาลูก
มันมีแต่แปดหลังคาบ่อยู่นี่พอ
แม่นแล้ว
พ่อก็
โอ้อันนี้
นี่ ของขึ้นกับอยู่นี่คือกันแต่ว่ามันเขาใหญ่เลยตะกี้
โอ้วังเกาะอันนี้เป็นบ้านเก่าบ่
บ้านเก่าอันนี้
บ้านเก่าแล้วบ่แล้ว
บ้านเก่า
โอ้บ้านเก่าอยู่พี่แล้วมันเป็นน้ำท่วมบ่หรือว่าจังใดจังคืนย้ายอยู่เทิง
เออแต่ก็บ่ได้ท่วมหากแต่ว่ามัน
เพิ่นย้านเนาะ
เขาย่านเพื่อนะ
โอ
เพื่อ้
เพื่อน้ำท่วม
แล้วย้ายขึ้นไปอยู่เทิงภูพุ้น
แม่นแล้ว
เทิงภูพุ้นหลายได้เนาะหลังคาเฮือนหลาย
จักสิบบ่เยอะขึ้นเทิงพู้จักหลังคา
40ปลาย
โอ้40ปลายหลังคาเนาะอยู่เทิง
ก็ถือว่าบ้านใหญ่สมควรเลยเนาะอยู่พี่ก็
ก็ใหญ่เติบหั่นแหละตะกี้ก็อยู่นี่เบิด
โอ้
รวมๆเดี๋ยวแล้วก็
ย้ายขึ้นจาก
อะไร
ประมาณ 50
นี่หมดบ่โอ
แม่นแล้ว
เพิ่นย้าย้ปีใดพ่อ จักปีแล้วเพิ่นย้าย
ปีใดเนาะปี2000 2008บ่แม่น2010บ่2011
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละ 2011 12นี่แหละ
เออเอาประมา ณนี้เนาะ
ประมาณ 11
อืม
พอถ้าเขาขึ้นหันถือว่าทางนี้ กำลังเขาเริ่มสิเฮ็ด
อืม
ประมาณ11 ปีที่เพิ่นย้ายจากบ้านเดิมขึ้นไปอยู่โนนภู
อืม
เพราะว่าเหตุผลก็คือยานน้ำท่วม
บ้านน้ำท่วม ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งต้นพร้าวบ้านเก่าเขาเจ้าเนาะ ให้เนาะท่านผู้ชม อันนี้ถือว่าเป็นบ้านเก่าแก่แหละสังเกตเบิ่งต้นพร้าว ถือว่า ปัจจุบันนี้เหลือเพียง8ครอบครัว อีก40กว่าครอบครัวนี่ย้ายขึ้นไปอยู่บ่อนสูงแล้วเนาะท่านผู้ชม เอา นี่แหละ สภาพบ้านเฮือนเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละเนาะท่านผู้ชม ก็บ่ค่อยมีคนอยู่บ้านอยู่หยังปานใดดอก เพราะว่าเป็นช่วงเพิ่นก้นมันคือว่าแหล้วเนาะแล้วก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอากาศ ค่อนข้างหนาวเนาะท่านผู้ชม นี่ก็บ่ค่อยเห็นไผอยู่เฮือนเลยเนาะ ย่างไป สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
มาแต่ไส
โอ้มาส่งเครื่องจักรให้อ้ายนะ
โอ้เอาเครื่องมาส่ง
แม่น
อยู่บ้านเทิงพุ่นบ่
บ่อยู่ในเมือง
โอ้ในเมืองอันโอ้ยพุ่น
โดย
จะเอาเครื่องมาส่งเพิ่นสั่งเครื่อง
โดย
โอ้
เครื่องจักร
ส่งเครื่องจักร
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ไว้หลังนี้ <laughs> ให้เลยเนาะ บ้านเฮือนเพิ่นเนาะมีแต่8หลังคาเฮือนเท่านั้นเนาะท่านผู้ชม เลี้ยงงัวเลี้ยงแบ้หลายบ้านนี้เนาะท่านผู้ชม แต่ว่าสังเกตบ่เห็นหมูเลยเนาะ เป็นบ้านอยู่แคมป์น้ำเซแต่ว่าบ่เห็นหมูเลย บรรยากาศโดยรวมของหมู่บ้านนะครับ อากาศค่อนข้างเย็นดีเนาะ ลมพัดตลอดเลยท่านผู้ชม เย็นดี เริ่มเข้าสู่ช่วง ฤดูหนาวแล้ว จังใดก็ ท่านผู้ชมก็รักษาสุขภาพนำกันเนาะ จะได้ติดตามช่องวิถีชนบทไปโดนๆเนาะท่านผู้ชม พี่น้องเบิ่งกัน หัวสวนเพิ่นนำกันเนาะ <laughs> อันนี้เพิ่นเอาไม้มาเฮ็ดปักค่อยๆค่อยๆกันแล้วก็เป็นสวนผักอะนะ ป้องกันเป็ดไก่เข้า เนาะ บ่ค่อยเห็นได้เนาะ
เอกลักษณ์เลยเนาะหัวนี่เนาะ
ฮะ
หัวนี่เอกลักษณ์ขนาดบ่
หัวนี่บ่คือหมู่เนาะนี่ทางยากนี่ก็แบบคลาสสิกดีเนี่ย หาใส่ได้เนาะขัวไม้แผ่นเดียว สภาพบ้านเฮือนเพิ่น อู้เนาะทางดำอยู่ไกลๆพุ่นเนาะท่านผู้ชม ก่อนกลับก็ถ่ายให้ท่านผู้ชม เบิ่งเลยเนาะ ย่างไป ถ่ายไปเนาะ ซึมซับบรรยากาศ วิถีชีวิตแบบชนบทบ้านนอกบ้านนา เพื่อสิได้มาเยี่ยมยามเมืองโต้ยเนี่ยโอ้บ่แม่นของธรรมดาเนาะท่านผู้ชม ถือว่าใช้เวลา หลายเดือนก็สิได้มา เทื่อหนึ่งเนาะท่านผู้ชม กินแล้วว่าเข้ากันพอแล้ว เนาะท่านผู้ชมสำหรับการมาเยี่ยมยามมา ถามข้าวแล้วก็ชมวิถีชีวิตของพี่น้องบ้านวังเกาะ เมืองต๊ะโอ๊ยแขวงสาละวันเนาะก็ถือว่าเดินทางมาช่วงท้ายคลิป อันนี้เป็นเพียงแค่โซนหนึ่งเป็นโซนบ้านน้อยเนาะมีเพียง8หลังคาอันนี้เพิ่นเป็นบ้านเก่า แต่ว่าอีก40กว่าหลังคานั้นเพิ่นย้ายขึ้นไปอยู่บ่อนสูงเพราะว่าเพิ่นย้านน้ำท่วมเนาะแต่ก็เป็น บ้านวังเกาะคือกัน จังใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับเบ้าต้อยเนาะและก็ทีมงานวิถีชนบท ถ้าหากท่านผู้ชมอยากสนับสนุนทีมงานก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้เนาะท่านผู้ชมเนาะจังใดก็ขอขอบคุณขอบใจ ที่เบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ ขอลาไปก่อนนะท่านผู้ชมโชคดี